เปิดภาพล่าสุด ป้อง ณวัฒน์ อัพรูปเที่ยวแต่โดนไล่ออกจากประเทศ ช่วงเทศกาลปีใหม่หลายคนเลือกเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเสพบรรยากาศใหม่ๆร่วมกับเพื่อนๆหรือครอบครัว เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่ม ป้อง ณวัฒน์ ที่ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น ล่าสุดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ป้อง ณวัฒน์ ได้อัพรูปลงอินสตาแกรม เผยลุคหล่อใส่แว่น ยืนพิงผนังรถไฟใต้ดิน พร้อมระบุแคปชั่นว่า อยู่นี่รถก็ไม่ต้องขับนั่งแต่รถไฟ เดินวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 19,000 มิน่าคนที่นี่เขาถึงอายุยืนกันดีจุง งานนี้กลับมีดราม่าเกิดขึ้นเมื่อมีชาวเน็ตบางส่วนหาว่าหนุ่มป้องเป็นคนชังชาติบ้าง กำลังดูถูกประเทศตัวเอง แถมยังไล่ไม่ให้กลับประเทศ บางคนก็บอกว่าอยู่เมืองไทยก็เดินเป็นหมื่นก้าวได้ไม่เห็นต้องแซะเลย ในขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาระบุว่าหนุ่มป้องแค่โพสต์แคปชั่นเฉยๆ ไม่ได้พูดถึงประเทศไหน ไม่ได้มีเจตนาแซะอะไรแค่ลงรูปเที่ยว และบอกว่าเดินวันละ19,000ก็กลายเป็นประเด็น ทำเรื่องที่ไม่มีอะไรให้กลายเป็นมีอะไรไปซะงั้น